คิดเองนะคะเราไม่อยากที่จะไปชี้แนะชี้นำและครอบ คือเราอยากให้ประโยชน์เกิดกับสังคมทั้งหมด ไม่ได้แปลว่าต้องทำเคสของ DHL เท่านั้น นะคะ มีไหมคะ เชิญค่ะ ยกมือหรือเปล่า ค่ะว่ามา มาอยู่ตรงนี้หนูเดินออกมาเลยเร็วเวลามีค่า
ก็มันมีแข่งขันอยู่3หัวข้อค่ะ
ค่ะ
ถ้าเข้ารอบ10ในการแข่งขันสมมติว่า SME ส่งเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเข้ารอบ10ทีม
ไม่ค่ะเราไม่ได้บอกว่า10ทีม3อันเป็น
จะคัด
Green 3อันเป็น SME 3อันเป็น E เราดู เกณฑ์เมื่อกี้นี้เกณฑ์ตามที่แจกหนูไปแล้วนะคะว่าเกณฑ์คืออะไรเราดูเกณฑ์ตามนั้นค่ะ คือดูในนี้เห็นใช่ไหมคะ ความคิดสร้างสรรค์ นั่นนะคะสิ่งที่เราต้องการมากๆเลยความคิดสร้างสรรค์ initiative เราเป็นคนรุ่นใหม่เราถึงให้ป.ตรีไงคะสดสดใสๆเนี่ย คิดสร้างสรรค์ออกแบบ35% เราให้ตรงนั้นเยอะเลยนะคะแนวคิดความคิดสร้างสรรค์ช่วยกันคิดหน่อยเถอะนะคะออกนอกกรอบการนำเสนอ 25% นำเสนอให้มันถูกต้องตามหลักการคิดนอกกรอบได้แต่พอตอนนำเสนอแล้วเนี่ยขอให้มันเป็นการนำเสนอที่ ถูกต้องตามระเบียบวิธีวิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะพิสูจน์ได้ คือไม่ใช่ว่าเอาไมค์ไปจ่อใครถามถามถามใครต้องการอะไรแล้วก็เขียนสรุปออกมานั่นไม่ใช่นะคะ จะถามได้แต่ต้องรู้ว่าจะถามเพื่อจะเอาไปตอบคำถามอะไรความถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ 25% และการความเป็นไปได้ในการนำไปสู่เชิงพาณิชย์ 15% เพราะเราหวังว่าเมื่อเสร็จแล้วมันน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ทีนี้พอพูดตรงนี้ก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกนะคะว่าจะต้องเป็น Green 3นะคะ SME 3และ E 3ไม่ค่ะ อาจจะได้ Green หมดเลยทั้ง10ก็ได้ค่ะ นะคะขึ้นอยู่กับ เกณฑ์ตรงนี้ความคิดสร้างสรรค์การนำเสนอความถูกต้องตามหลักวิชาการและความเป็นไปได้ในการนำเสนอเชิงพาณิชย์ค่ะเชิญเร็วลูกวิ่งมาเลยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจผลิตอะครับ จะต้องลงรายละเอียดในขั้นตอนการผลิตลึกแค่ไหนครับ
แกจะมีเวลาทำแค่ไหนล่ะจ๊ะ หนึ่งแกมีเวลานานเท่าไหร่สองแกมีคนกี่คนสามแกมีตังกี่บาท สี่แกมีข้อมูลไหม เหมือนกันเลยแหมขอบคุณที่ถามเหมือนเด็กปริญญาโทปริญญาเอกแม้กระทั่งปริญญาตรีของดิฉันนะคะอาจารย์จะต้องทำแค่ไหนลึกแค่ไหนถามตัวเองก่อนสิลูก constraint ของเราเรามีเวลา1เดือน1เดือนนับจากนี้ไปที่ต้อง submit ข้อเสนอแล้วถ้าผ่าน10ทีมจะมีเวลาอีก1เดือนเพื่อที่จะไปขยายผลให้มันสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น total มีเวลา2เดือน2เดือนนะคะและงบประมาณตอนนี้ได้แน่ๆ 5,000 สำหรับ10ทีมสุดท้ายใครที่ยังไม่เข้าเดี๋ยวกำลังขอให้เนี่ยทำตาหวานอย่าลืมส่งไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะอาจจะได้อีกสักนิดหน่อยงบประมาณที่มีแค่นี้เวลาแค่นี้แล้วคน 3-5 คนอาจารย์ถึงบอกไงคะว่าเราทำโลกทั้งใบไม่ได้ รางวัล Nobel Prize ยังทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นทำเรื่องที่มันเป็นไปได้มากที่สุดด้วยเงื่อนเวลา เงื่อนของ manpower แล้วงบประมาณที่มี นะคะ10ทีมสุดท้ายได้50เลยไงมันเท่ากันหมดอ่ะ <laughs> เท่ากันหมด นะคะก็ขอให้โชคมีจะพูดอะไรปิดท้ายไหมคะโอเคงั้นถ้ายังไงดิฉันก็หมดภาระตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็พยายามเต็มที่ทำดีที่สุดนะคะไม่ต้องไปห่วงอะไรทั้งสิ้น ถ้าเรามีใจมุ่งมั่นเต็มร้อยนะคะใจเต็มร้อยทำมาเถอะค่ะทำเรื่องเล็กนิดเดียวทำเรื่องเล็กนิดเดียวมันก็เกิดผลแล้วขอให้มันได้ผลที่เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดและขอให้ทุกทีมโชคดีและขอให้เราเจอกันไปจนตลอดรอดฝั่งทุกทีมนะคะขอบคุณค่ะ